สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กันในเกม Driving Empire อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็แน่นอนครับดูชื่อคลิปก็น่าจะรู้นะครับผม ว่าเป็นคลิปตอบคำถามคนดูนะครับผมซึ่งผมได้รวบรวมคำถามมาประมาณหนึ่งนะครับผม ก็ได้มาทั้งหมด สิบเจ็ด คำถามนะครับผมป่ะอันนี้ผมตั้งมุมกล้องไว้แล้วนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบมุมกล้องนี้นะ แล้วก็ อ่ะยังไม่บอกนะครับว่าท้ายคลิปมีอะไร โอเคมาคำถามแรกเลยครับผม คำถามแรกสอนเปิดเพลงหน่อยครับอ่าสอนเปิดเพลงใช่ไหมโอเค ได้ครับผม วิธีการเปิดเพลงนะครับผมต้องออกจากมุมกล้องก่อนเนาะ ซึ่งวิธีการเปิดเพลงนะครับผมให้เราอยู่ที่รถเนาะต้องอยู่ในรถเท่านั้นนะครับ อ่าแล้วก็กดตัว R นะครับเพื่อเป็นการ เปิดเมนูของ Radio นะครับแต่ว่าเราต้องมีอ่าเราเราต้องซื้อเติม Robux เพื่อซื้อฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับถึงจะสามารถเปิดเพลงได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมแค่ขึ้นรถแล้วก็กดตัว R นะครับแล้วก็ ไปหานะครับตาม YouTube ก็ได้นะมีหมดนะครับอ่าเพลงที่เราต้องการแล้วก็ตามด้วย Roblox ไอ ดี นะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับผม คำถามต่อไปครับ ยังรับฟาร์มไหมครับอ่าตอนนี้นะครับผมใกล้แล้วนะครับใกล้จะรับฟาร์มแล้วนะครับเพราะตอนนี้กำลังวางแผนที่จะเปิดร้านใหม่นะครับผมซึ่งตอนนี้กำลังหาพนักงานอยู่เนาะใครที่อยากจะเป็นพนักงานนะครับผมคุณสมบัตินะครับขออายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับผม แล้วก็มีบัตรประชาชนนะครับมีเลขบัญชีธนาคารในการจ่ายเงินนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดนั้นเดี๋ยวจะโพสต์ในเพจอีกทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเพจผมจะทิ้งไว้ข้างล่างเนาะ ใครอยากสมัครเป็นพนักงานผมรับแค่ตอนตอนนี้ผมรับแค่คนเดียวนะอนาคตก็จะรับเพิ่มอีกนะครับผม ประมาณนี้เนาะ คำถามต่อไปครับผมแจกโค้ดหน่อยโค้ดนะครับโค้ดสามารถหาได้ตาม Google เลยครับผม Google พิมพ์ไปว่าโค้ด Driving Empire นะครับผมมันจะมีอัปเดตให้เนาะหรือว่าจะไปติดตามทาง Twitter ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหา Twitter แล้วก็เอามาใส่ให้นะครับผม อ่า Twitter ของ Driving Empire โดยตรงเลยนะครับ เขาก็จะมีแจ้งเตือนหลายๆอย่างนะครับเช่นการอัปเดตรถที่จะเข้ามาใหม่นะครับรถ limited อะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เนาะ คำถามต่อไปครับผม รับฟาร์มเปล่าครับอ่ะใกล้แล้วนะครับผม คำถามรับฟาร์มนี้อาจจะมีเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ก็คือคนที่เขาถามกันเขาก็น่าจะอยากจะฟาร์มมันมากเพราะว่าอดีตผมเคยเปิดร้านฟาร์มอยู่คำถามต่อไปครับ พี่มีวิธีฟาร์มไหมครับอัปเดตนี้ฟาร์มยากมากใช่อัปเดตนี้คือฟาร์มยากมากครับแต่ก่อนไฮเวย์ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีได้ตั้ง สองหมื่น นะครับผม สองหมื่น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย แต่ตอนนี้คือไฮเวย์ได้แค่ประมาณ เก้าพัน แล้วนะ มันยากขึ้นมากนะครับแต่ผมว่ามันก็ดีมันก็มีดีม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 ีดีมีไม่ดีเนาะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็มันประมาณว่าเงินมันอาจจะไม่เฟ้อนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือ มันจะทำให้แบบว่าร้านฟาร์มอยู่ยากขึ้นนะครับเพราะว่า rate ฟาร์มกับราคาฟาร์มที่เรารับมาเนี่ยมัน อ่าตอนนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่านะ ทุกวันนี้ที่เห็นร้านรับฟาร์มกันนะคือเขาไม่กลัวเหนื่อยเลยไงนะครับหรือว่าเขามีพนักงานที่แบบฟาร์มให้ตลอดเวลา ผมก็ คิดอยู่เหมือนกันว่าจะรับ rate เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ rate ในหัวคิดไปแล้วว่าจะประมาณ หนึ่ง เอ็ม สามหมื่น เอ้ย หนึ่ง เอ็ม สามสิบ บาทนะครับผม เพื่อจะให้แบบว่าพนักงานเราไม่เหนื่อยด้วยเนาะ เราก็อยากให้แบบ พนักงานเราชิวๆนะ แต่ว่า กฎหรืออะไรเนี่ย ถ้าทางร้านจะส่งให้ส่วนตัวนะครับ ถ้ามาติดต่อเนาะขายของนิดนึงแล้วกัน สอนวิธีเบิ้ลรถหน่อยครับ อ่า มาได้ปฏิบัติละ วิธีเบิ้ลรถนะครับผม เดี๋ยวผมก็ออกมุมกล้องก่อน วิธีเบิ้ลรถนะครับผมให้เราเข้าไปที่รถ อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ รถประจำที่ผมขับอยู่ตอนนี้ก็เป็น Porsche Porsche นะครับ วิธีเบิ้ลรถนะครับผมให้กดตัว M นะเพื่อเป็นเปลี่ยนเกียร์เป็นของแมนนวลนะครับ ให้เราปรับเกียร์เองได้นะครับ แล้วก็กดตัว Q ครับ เพื่อเป็นการใส่เกียร์ว่างนะครับผม จากนั้นก็ W เลยครับ เร่งเครื่องเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเร่งเครื่องเนาะ คำถามต่อไปเลย คำถามต่อไปครับผม เบิ้ลเครื่องยังไงคะอ๋อเพิ่งสอนไปเมื่อกี้นี้เองครับ ก็กลับไป ก็กลับไปนะ คำถามต่อไปครับ สีนี้ทำยังไงครับ อ๋อ หมายถึงคนนี้เขาหมายถึงสีในคลิปของวิธีการหาเงินนะครับ คลิปนั้น Lamborghini รู้สึกคันนั้นมันจะเป็นรถ คันละ เจ็ดแสน กว่าๆ แต่ณปัจจุบันผมว่าเขาน่าจะ remodel หรือว่าเอาออกไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังเห็นมีนะ แต่อาจจะ remodel นะครับผม ซึ่งไม่มีสีแบบนั้นแล้วเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ คำถามต่อไปครับผม สอนทำให้ภาพกากสุดหน่อยครับหมอ อ่า เรียกผมหมอด้วย แสดงว่าต้องติดตามผมมาไม่นาน ไม่ ไม่น้อยเลยทีเดียว นะครับ อ่า วิธีการปรับภาพเนาะ หมอจะสอนละกันก็คือเข้าไป setting ครับผม อี เอส ซี ก่อนนะ อี เอส ซี อยู่ตรงคีย์บอร์ดครับ แล้ว อ่า มุม มุมขวา เอ้ย มุมซ้ายบนคีย์บอร์ด นะครับ setting ครับผม แล้วก็ อ่า graphic mode นะครับ ถ้ามันปรับเป็น automatic ให้ปรับเป็น manual นะครับ แล้วก็ดึงสุดเลยนะครับ เนี่ย เหลือขีดเดียวอะ เนี่ยคือภาพกากสุดนะจะทำให้คอมเราลื่นมากนะครับ แล้วก็การเล่นลื่น แต่ว่า มุมมองหรือว่าระยะการมองเห็นของเกมอะจะสั้นลงนะครับ แล้วก็ภาพก็จะออก ออกแบบไม่ค่อยมีอะไรนิดนึงนะ ก็สำหรับคนที่แบบว่าสเปคคอมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ อ่ะ โอเค คำถามต่อไปครับ คำถามต่อไปครับผม สอนฟาร์มเงิน อ๋อ สอนฟาร์มใช่ไหม เขาสอน โอเค สอนฟาร์มเงินหน่อยพี่ ผมเพิ่งเล่นแบบนี้ วิธีการฟาร์มเงินนะ ผมแนะนำนะ ตอนนี้นะครับ ให้เปิดโปรแกรม อ่า ไม่ใช่ ให้เปิดโปรแกรม จ้า ใช่ นั่นแหละ เปิดโปรแกรม อืม อะไรเนี่ย ก็คือให้ไปหาโหลดโปรแกรมที่สามารถทำให้ Roblox เปิดสองจอได้มา แล้วก็ไปเปิดสองจอฟาร์มเอานะครับ ผมแนะนำให้ฟาร์ม map ของ circuit เอ้ย ไม่ใช่ map ของ circuit สนาม circuit นะครับ มันจะได้รอบละ ห้าหมื่น แต่ว่าระยะเวลาขึ้นอยู่กับเรานะครับ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของเรา แล้วก็ความแรงรถด้วย แต่ผมระยะ อ่า ระยะเวลาที่ผมใช้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับผม ประมาณนี้นะครับ คำถามต่อไปครับผม พี่ครับสอนวิธีล็อกรถหน่อยครับ วิธีล็อกรถนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ ต้องกดออกจากมุมกล้องเนาะ กดออกนี้ด้วย วิธีล็อกรถนะครับผมให้เราเข้ามาที่ setting ไม่ใช่ setting อี เอส ซี นะ แต่เป็น setting มุมล่างซ้ายนะครับ เป็น setting ของเกมเนาะ เข้ามาที่ อ่า general นะครับ อันที่สอง แล้วก็อันล่างสุดนะครับ who can drive me vehicle นะครับ ก็คืออ่าสามารถจะอนุญาตให้ใครขับรถเราได้ ก็มี nobody ก็คือไม่สามารถให้ไม่ไม่ให้ใครขับรถเราเลยนะครับ แล้วก็ friend ก็คือเฉพาะเพื่อนเรานะครับ แล้วก็ everyone ก็คือทุกคนนะครับ สามารถขับรถเราได้ ก็คือวิธีล็อกรถก็น่าจะประมาณนี้นะ ผมว่า friend นะครับ แล้วถ้าถ้า nobody อ่ะ ผมว่าอ่ามันน่าจะบั๊กเนาะ บั๊กไหม อ่ะ ไม่บั๊ก โอเค ก็ปรับเป็น nobody ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราถ้าเราปรับเป็น nobody แล้วเราขึ้นรถไม่ได้หรือว่ายังไงไม่ได้ ก็ให้เราปรับเป็น friend ก็ได้นะครับ เพราะว่าคนที่ขับรถได้ก็จะมีแค่เพื่อนเราเท่านั้นที่เป็นเพื่อนเราในเกมเนาะ ประมาณนี้นะครับผม คำถามต่อไปครับ ยังรับฟาร์มไหมครับ อ่ะ อธิบายไปแล้วนะครับ คำถามซ้ำแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ตอบไปเลยว่ากำลังจะมีการตั้งเปิดร้านใหม่นะครับ พี่ทำให้เพื่อนขับรถพี่ได้ยังไงเหรอครับ ผมไม่รู้จริงๆ อ่า วิธีการขับรถก็ย้อนกลับไปสัก สี่สิบ สามสิบวิเมื่อกี้นะครับ <laughs> เนาะ ย้อนกลับไป สามสิบวิที่แล้วนะครับ มันจะมีวิธีสอนก็คือให้เราปรับเป็น อ่า everyone เลยนะครับ ทุกคนสามารถขับรถเราได้นะครับผม หรือว่าถ้าเราอยากจะให้เพื่อนเราขับแค่เพื่อนเราขับนะครับ แล้วก็ปรับเป็นแค่ friend ก็ได้เนาะ แต่เพื่อนเราต้องเป็นเพื่อนเราในเกมนะ คำถามต่อไปครับ รถที่คนชื่อบาสกี่บาทรุ่นอะไรครับ อ่า ผมมีคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วผมจะขึ้นให้เนาะ แล้วก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นเอานะครับ ติดต่อฟาร์มได้ที่ไหนเหรอครับ อ่า ติดต่อฟาร์มถ้าเปิดร้านแล้วจะสามารถติดต่อฟาร์มได้ทาง อ่า Facebook นะครับ แฟนเพจนะครับ Facebook แฟนเพจ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวนะครับ หรือใครที่เล่นเกมอยู่จะทักมาในเกมเลยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อของ Roblox อ่า Roblox ผมไว้นะครับผม แต่ส่วนใหญ่ ผมก็จะเล่นแค่เฟซเนาะเฟซกับแฟนเพจแค่นี้นะครับอ่าคำถามหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคำถามซ้ำๆมากๆเลยนะครับว่ารับฟาร์มไหมยังรับฟาร์มหรือเปล่าพี่รับฟาร์มไหมครับรับฟาร์มไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ขอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเป็นทางการเลยว่าอนาคตเร็วๆนี้นะครับผมเพราะเราจะมีการเปิดร้านฟาร์มอีกแล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็ยังไม่เข็ดเนาะนะครับการเปิดร้านฟาร์มนะครับอดีตผมเคยเปิดร้านฟาร์มมาหลายนับตอนนับไม่ครั้งนับตอนนับไม่ถ้วนนะอ่ะก็คือหนึ่งเลยเราไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นที่จะนั่งฟาร์มทั้งวันนะครับผมผมเลย จึงจำเป็นในการที่ว่าเปิดร้านครั้งนี้ผมจำเป็นที่จะต้องหาพนักงานจริงๆนะครับขอพนักงานที่เป็นคนที่ว่างงานเพราะช่วงนี้ก็โควิดเนาะโรงเรียนอาจจะปิดบางที่เนาะ ก็ขอรับพนักงานหนึ่งคนอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า หรือว่าเกินกว่านั้นก็ได้นะครับเพราะว่าที่ต้องรับอายุ สิบสี่ สิบห้า ขึ้นเพราะว่าหนึ่งเลยแล้วก็ ด้วยความว่า วุฒิภาวะด้วยเนาะ นะครับการทำงานความรับผิดชอบความซื่อสัตย์ต่อร้านนะเขาก็อัตราการจ่ายเงินยังไงจริงๆอัตราการจ่ายเงินผมเคยคิดว่าอาจจะให้เป็นเดือนหรือให้เป็นรายอาทิตย์แต่ว่าผมว่า คนทำงานมันก็อยากได้ตังค์เนาะก็เลยคิดเลยว่าจะให้งานละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือมีหน้าที่รอรับงานอย่างเดียวแล้วก็ฟาร์มนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเอาไปเลยนะครับแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านก็จะเอามา พัฒนาต่อนะครับหรือว่าก็เป็นรายได้ของผมนั่นแหละเนาะไม่ว่ากันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไปเลยนะครับหรือว่าถ้าทำงานตรงต่อเวลาทำงานอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะทำเวลาได้ดีทำงานดีเด่นอะไรประมาณนั้นอะผมก็จะสามารถ จะสามารถพิจารณาเพื่อให้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เงินได้นะครับอาจจะให้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ จะพิจารณาใน เหตุนั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับร้านเรทฟาร์มหนึ่งล้านสามสิบบาทแต่ตอนนี้ยังนะครับถ้าเปิดร้านแล้วจะโพสต์ในเพจอีกทีนึงหรือว่าจะทำคลิปประกาศอีกทีนึงนะครับหรือว่าจะแทรกๆในวิดีโอนี่แหละครับผมรอดูได้เลยนะ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการหาพนักงานเนาะครับผมใครที่สนใจติดต่อได้นะครับ Facebook ชัยชนะสุวรรณนะครับติดต่อมาได้เลยหรือว่าแฟนเพจก็ได้นะครับแฟนโหมดเอ้ยแฟนโหมดอะไร <laughs> ผู้ผิดลิ้นพันกันแฟนเพจ IAOSHOP นะครับผม บ๊ายบายกันเอ้ยบ๊ายบายกันนะผมติดลิ้นพันแล้วไม่ได้พูดนานเลย <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันนะครับมีแค่นี้ นะบ๊ายบาย